สวัสดีค่ะ มาพบกับ Thaiware Review อีกแล้วนะคะ สำหรับวันนี้เราจะมารีวิวสมาร์ทโฟน Android HTC Desire 820s Dual SIM กันนะคะ เรามาดูกันเลยดีกว่า HTC Desire 820s นะคะ เป็นโทรศัพท์มือถือที่น่าจับตามองค่ะ เพราะว่ามาพร้อมกับชิปประมวลผลแบบ 64 บิต มาพร้อมกับกล้องหน้า 8 ล้านพิกเซล กล้องหลัง 13 ล้านพิกเซล แล้วก็พร้อมแฟลช LED ด้วยค่ะ ตัวเครื่องผลิตจากโพลีคาร์บอเนตนะคะ มีช่องเสียบไมโคร USB ด้านล่างค่ะ แล้วก็มีช่องเสียบหูฟังขนาด 3.5 มิลลิเมตรด้านบนนะคะ ที่ด้านข้างค่ะ ก็มีปุ่มปรับเพิ่มลดเสียงค่ะ แล้วก็ปุ่ม power อย่างที่เห็นนะคะ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นช่องใส่ซิมการ์ดแบบ Nano SIM ค่ะ แล้วก็ micro SD ค่ะ ซึ่ง HTC ตัวนี้นะคะ จะสามารถรองรับระบบ 4G LTE ได้ทั้ง 2 ซิมเลยนะคะ HTC รุ่นนี้นะคะ ถึงแม้ว่าจะมาพร้อมหน้าจอขนาด 5.5 นิ้วนะคะ ความละเอียดระดับ HD แต่ก็สามารถแสดงผลได้อย่างดีเลยทีเดียวค่ะ เพราะด้วยขนาดหน้าจอที่กำลังพอเหมาะสอดรับกับการมองเห็นนะคะ ทำให้การเข้าใช้งานหรือการเปิดดูเว็บไซต์ต่างๆ สามารถเห็นได้อย่างชัดเจน แล้วก็กดเข้าชมได้ง่ายค่ะ สมาร์ทโฟนรุ่นนี้นะคะ มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Android เวอร์ชัน4.4 ค่ะ ซึ่งเป็นระบบปฏิบัติการล่าสุดของ Android นะคะ ครอบด้วย Sense UI 6 สำหรับฟีเจอร์หลักๆที่มีแถมมาใน HTC Desire 820s นะคะ ก็จะมี Blink Feed ค่ะ ที่เอาไว้สำหรับอัปเดตข้อมูลข่าวสารต่างๆนะคะ โดยสามารถกดเลื่อนเพื่ออัปเดตข้อมูลใหม่ๆได้ตลอดเวลาค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีหน้าต่าง Notification ค่ะ ซึ่งสามารถกดเลื่อนหน้าจอลงมาจากด้านบนแบบนี้นะคะ และอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่น่าสนใจนะคะ ก็คือวิดีโอไฮไลท์ค่ะ โดยเราสามารถกดดูวิดีโอ Presentation รูปในแต่ละวันนะคะ ที่เราถ่ายพร้อมกับเสียงเพลงได้อีกด้วยค่ะ สำหรับ HTC ตัวนี้นะคะ มาพร้อมกับการทำงานของ UI ที่ค่อนข้างลื่นไหลมากเลยทีเดียวค่ะ สามารถเลื่อนสลับหน้าจอได้อย่างไม่ติดขัดเลยนะคะ HTC รุ่นนี้มาพร้อมกับลำโพงคู่หน้าแบบ Boom Sound นะคะ ที่ให้พลังเสียงคุณภาพนี่สุดยอดเลยนะคะ ดังก้องใช้ได้เลยทีเดียวค่ะ ในเรื่องของการแสดงผลตอนเล่นไฟล์วิดีโอต่างๆบน YouTube นั้นถือว่าทำได้ดีเลยค่ะ เพราะว่ามาพร้อมกับขนาดหน้าจอ 5.5 นิ้วแบบ HD นะคะ ก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียว สำหรับการเข้าถึงไฟล์มัลติมีเดียนะคะ ถ้าเรามีสมาร์ทโฟนหน้าจอใหญ่ๆ ก็ทำให้เรารับชมได้เต็มตาเต็มอารมณ์มากขึ้นค่ะ ในส่วนของการทดสอบความลื่นไหลในการเล่นเกม แล้วก็การแสดงผลของกราฟิกนะคะ วันนี้เราจะมาทดสอบด้วยการเล่นเกม Asphalt 8 ค่ะ ซึ่งการเล่นเกมจะลื่นไหลแค่ไหน เราลองไปชมตัวอย่างกันเลยดีกว่าค่ะ โดยความสามารถพิเศษที่ถือว่าเป็นไฮไลท์ของกล้องนี้ก็คือ Gesture Shot ค่ะ ซึ่งเป็นความสามารถในการกดชัตเตอร์แบบอัตโนมัติเมื่อเราชู 2 นิ้วนะคะ เรามาปิดท้ายด้วยการทดสอบความสามารถของกล้อง HTC 820s ตัวนี้ดีกว่าค่ะ